ซื่อจัง ซื่อจัง
สำหรับเพลงต่อไปเพลงซูจัง
ครับ
อันนี้เป็นถือเป็นเพลงโปรดของผมเพลงหนึ่ง
ครับ
นะครับคืออันนี้ผมตีความเองนะฮะผมรู้สึกว่าเพลงซูจังเนี่ยที่น้าหงาร้องออกมาให้เราฟังเหมือนกับมีคนไปคุยกับน้าหงาเอ้ยน้าหงาซูจังเป็นใครอ่ะน้าหงาก็ถ่ายทอดมาแต่ไม่ได้ถ่ายทอดด้วยการเล่าถ่ายทอดด้วยเป็นบทเพลงขึ้นมา
ครับ ครับ
นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านขายเหล้าสาเกเป็นเพลงที่ฟังรีแลกซ์สบายๆคือเพลงของน้าหงาบางเพลงมันก็จะอาจจะดุดันนิดนึงแต่เพลงนี้ฟังสบาย
โอ้ครับ ฟังสบาย
แล้วที่จุดเด่นอีกอันหนึ่งที่ผมชอบนะอย่างเพลงก่อนหน้านี้ที่มีเสียงพิณเนี่ยมันเป็นแนวอีสาน
อาใช่ครับ
ฟังแล้วมันเป็นแนวอีสานเลย
ครับ
ฟังปั๊บอีสานเลยแต่เพลงนี้ใช้พิณนะเครื่องดนตรีตัวเดียวกันแต่ฟังแล้วมันเป็นเครื่องดนตรีของญี่ปุ่น
ครับ ของคนญี่ปุ่นเออเป็นเพลงญี่ปุ่นนะเก่งนะ
มันมีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่น เก่งมาก
เก่งครับ
แล้วก็ในเนื้อเพลงเนี่ยถ้าเราเป็นผู้ชายที่ชอบดื่มเนี่ยบางทีเราเข้าไปดื่มแหมเจอผู้หญิงสวยไม่สวยไม่รู้อ่ะ
ครับ
ชอบไปหมดมันอาจจะว่ากลุ่มกลุ่มด้วย
ครับ
มันก็เลยรู้สึกว่าเพลงเนี่ยมันได้บรรยากาศของโรงเหล้าอ่ะร้านเล็กๆนั่งกินแล้วมีความสุขมีสาวๆมาเสิร์ฟเหล้าให้เรากิน
เออ ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็ทำให้เรากินเยอะขึ้นไปอีก
<chuckles> คือเนื้อหาอธิบายได้เห็นภาพนะ
เห็นภาพมาก
เล่าได้เห็นภาพนะครับ
คือเห็นเลยว่าเนี่ยมันเป็นร้านเหล้าเล็กๆนั่งกิน
เออ ครับ
มีสาวญี่ปุ่นมาเสิร์ฟ
ใช่
แล้วยังหวนคิดถึงสาวคนนี้อยู่
ครับ
จนถึงขนาดใช้คำว่ารักเธอ
อาใช่
นี่แสดงว่าความเจ้าชู้เล็กๆของน้าหงา
<laughs>
ตอนนี้เรื่องของความโดดเด่นในเนื้อหาของดนตรี
ครับ
การอัดชุดนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆผมว่าเพลงเนี้ยโดดเด่นเพราะว่าเครื่องดนตรีไม่เยอะครับ
อ๋อไม่เยอะ
คือพอเครื่องดนตรีไม่เยอะเนี่ยมันก็ฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันสบายๆ
ครับ
ใช่ไหมครับคราวนี้ผมว่าเสียงพิณอย่างที่พี่หนุ่ยบอกอะ feeling คือเพลงนี้เสียงพิณโดดเด่นมากนะครับคือฟังแล้วเนี่ยก็ได้บรรยากาศเหมือนกับเป็นเครื่องดนตรีญี่ปุ่น
รู้สึกเหมือนกันไหม
แล้วมีความชัดเจนรู้สึกเหมือนกัน
ไอ้เพลงก่อนหน้านี้เป็นอีสาน
ใช่
ไอ้พิณตัวนี้ทำไมกลายเป็นญี่ปุ่นได้ถ้ามันเก่งตรงนี้นะ
เกิดเป็นญี่ปุ่น นะฮะแล้วก็น้าหงาก็ค่อยๆเล่าเรื่องมาใช่ไหมฮะแล้วเสียงของน้าหงาก็โดดเด่นมากมีความชัดเคลียร์แล้วก็เสียงก็มีความแบบเหมือนน้าหงามานั่งร้องฟังเพลงให้เราฟัง
ค่อยๆเล่าเรื่องใช่ ใช่ คือผมรู้สึกอย่างนี้แกร้องเพลงนี้ด้วยความสุข
ครับ
แกร้องเต็มเสียง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเล่าแบบเต็มเสียงอ่ะ
ครับ
ด้วยความภูมิใจหรืออะไรผมไม่รู้นะผมว่ามันมีเสน่ห์อ่ะเพลงเนี้ย
เออใช่ๆ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมฟังก็จะแยกแยะดีฮะนะครับ percussion ก็ได้ยินชัดอยู่ด้านหลัง
ครับ
นะครับเสียงพิณด้านซ้ายกีตาร์ด้านขวาแล้วก็น้าหงาร้องเพลงให้เราฟัง หลับตาฟังก็เหมือนกับ เหมือนน้าหงามานั่งร้องเพลงตรงนี้เลยสำหรับเพลงนี้
ใช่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 
นะครับลอง ฟังกันดูครับ
ครับ